ขนาดนี้เลยพี่เนิ่นบริษัทมันพิมพ์ผิดเปล่าวะ
พี่โทรไปเช็คเขาละ
โอ้
โอ้มันจะหมดเท่าไรสัมคุกกี้รันนี่
พี่ สี่แสนห้าใช่นะ
ฮะ จริงเหรอไหนมาดูดิ ป้า ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไร ขายที่เถอะ
ยังไงครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเจริญธรรมครับผม เจริญธรรมครับ ไงคุยอะไรกันอยู่ครบพร้อมหน้า
อ่ะพี่นั่งก่อนครับ
อ่ะขอบคุณครับ ฮะ ทำไมหน้าตาบอกบุญไม่รับเนี่ย
โดนคุกกี้รันไปสี่แสนพี่พี่เนิ่นอะ กำลังกุ้มกันอยู่เลย
นั่นแหละให้เปิงเล่นก็งี้แหละ
ก็เห็นเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเด็ดแต่มันมันไม่ใช่ต้องจ่ายทุกคนเนี่ยเหรอ
โอ้พี่ไม่จ่ายได้ไงอ่ะ ไอ้เปิงอ่ะซื้อเพชรไม่หยุดเลย
นี่แหละพี่มานั่งกุ้มเครียดอยู่เนี่ย ข้าวปลาไม่กินไม่หลับไม่นอนบอลไม่ดูกันอยู่เนี่ยพี่เอ้ย
พี่ชายครับเอ่อเครียดๆอย่างนี้เนี่ยมีมีผลกระทบกับร่างกายไหมพี่
ครับเหมือนจะไม่มีนะแต่จริงๆแล้วเริ่มจาก จิตสภาพจิตใจก่อนนะครับ คนที่มีสภาวะจิตใจซึมเศร้าแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะมีการหลั่งสารเคมีในสมองชื่อว่าคอร์ติโซล นะครับ
คอร์ติซอลมันทำให้เกิดอะไรขึ้นพี่
คอร์ติโซลนะครับเป็นฮอร์โมนที่จะไปกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตของเราเนี่ยปล่อยสารอะดรีนาลีนออกมาครับ
อ้าวแล้วอะดรีนาลีนมันทำให้เกิดอะไรครับ
อะดรีนาลีนนี่จะไปเร่งปฏิกิริยาเมตาบอลิซึมนะครับซึ่งมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระจำนวนมาก
และอนุมูลอิสระจำนวนมากๆเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นครับพี่
มันจะทำให้ร่างกายเรากำจัดซูเปอร์ออกไซด์ได้ช้าลงนะครับ
แล้วซูเปอร์ออกไซด์มันทำให้เกิดอะไรขึ้น
มันจะถูกเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ
แล้วถ้ามีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันจะทำให้มันจะเป็นยังไงพี่
มันจะถูกเปลี่ยนเป็นไฮดรอกซิลนะครับ
ฮะ แล้วไฮดรอกซิลมันทำให้เกิดอะไรอ่ะ
ไฮดรอกซิลจะเปลี่ยนเป็น singlet ออกซิเจนครับ
แล้ว singlet ออกซิเจนมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับพี่
มันจะสร้างห่วงโซ่การโจมตีเซลล์ในระดับ ดี เอ็น เอ อย่างรวดเร็วนะครับ
ไอ้ที่ว่าเร็วๆเนี่ยเร็วแค่ไหนอยากรู้
โดยประมาณนะครับเศษหนึ่งส่วนพันวินาทีเนี่ยราวๆหนึ่งล้านล้านครั้งครับ
และไอ้หนึ่งล้านล้านครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นพี่
เซลล์ของเราจะเสียหายอย่างรวดเร็วนะครับส่วนของ ดี เอ็น เอ จึงทำให้ repair gene เนี่ยต้องรีบทำการซ่อม
ฮะ ซ่อมได้ก็จบเลยพี่
มันคงจบไม่ได้หรอกครับถ้าเกิด singlet ออกซิเจนมากขนาดนี้มันจะทำให้เกิดภาวะ oxidation stress ขึ้นครับ
พอเกิด oxidation state เนี่ย แล้วมันเป็นไงพี่
มันจะทำให้ photo-oncogene ของเราเสียหายครับ
หืม แล้วไอ้โต๊ะจีนที่มันเสียหายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ไม่ไม่ใช่โต๊ะจีนนะครับ photo-oncogene นะครับซึ่งเวลามันเสียหายแล้วมันจะทำให้ ดี เอ็น เอ ของเราสั่งแบ่งเซลล์ไม่หยุดครับ
และไอ้โต๊ะจีนที่มันไม่หยุดเนี่ยพี่มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นพี่
มันจะพาภาวะร่างกายเราเข้าสู่การตายของเซลล์ที่เรียกว่า necrosis นะครับ
แล้วที่ไอ้ตายแบบ necrosis เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะเกิดการรวมตัวกันนะครับของเส้นเลือดที่เรียกว่า angiogenesis นะครับ
และไอ้เลือดเลือดเศษสีดเศษสีดอะไรเนี่ยมันรวมตัวกันมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่
หมายถึง angiogenesis นะครับมันก็จะพัฒนาไปสู่ภาวะที่เรียกว่า metastasis นะครับ
แล้ว metastasis เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
ภาษาง่ายๆนะครับคือมันมีการกระจาย cancer stem cell เข้าสู่ทุกส่วนของร่างกายเราหรือที่เรียกว่ามะเร็งขั้นฟุ้งกระจายนะครับ
เอไอ้ฟุ้งกระจายเนี่ยฟุ้งกระจายแบบไหนพี่ขอเอาแบบชัดๆอ่ะชัดๆฟุ้งกระจาย
มะเร็งระยะสุดท้ายครับหรือมะเร็ง step ที่สี่นั่นแหละครับชัดที่สุดแล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วมะเร็งระยะสี่มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมว่าถ้ายังมีคำถามแบบนี้มาอีกนี่เดี๋ยวจะมีคนร่วงลงไปกองกับพื้นแน่เลย
เฮ้ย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  เอพี่ชัยครับ แล้วปัญหาความเครียดอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงดีครับ
อันดับแรกนะครับสภาวะจุดเริ่มต้นคือมาจากที่จิตใจเราต้องแก้ที่สภาพของจิตใจก่อนนะครับคือการวางใจครับ
มันจะวางใจได้ไงตั้งสี่แสน ขายที่เถอะ
ต่อให้ขายที่ใช้หนี้ไปแล้วเนี่ย ไอตัวต้นเหตุมะเร็งในร่างกายของเราเนี่ย มันจะทำแก้ปัญหายังไงดีพี่
ตอนนี้นะครับร่างกายของเนินมันไม่ต่างอะไรกับน้ำในแก้วนี้ครับ ซึ่ง มันมีอนุมูลอิสระเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือสารออกซิเดชันซึ่งไม่ต่างอะไรกันในหลอดเลือดของคน ที่มันเกิดความเครียดเกิดอนุมูลอิสระมากมายจนทำให้เกิดภาวะ oxidative stress ขึ้น นะครับ นี่คือเลือดร่างกายที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ นะครับวิธีที่เราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมันได้ เราจะต้องนะครับ เอาสิ่งที่ต่อต้านสิ่งเหล่านี้ได้คือสารต้านอนุมูลอิสระครับ เราจะต้องใช้มัน
แล้วสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะไปหาได้จากไหน
มันมีมากอยู่ในหัวเชื้อน้ำอัลคาไลน์นะครับซึ่งเอาไปผสมในน้ำดื่ม นะครับในนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า super antioxidant เยอะมากครับ
และไอ้ที่แดนแดนน่ะพี่มันช่วยผมได้จริงเหรอ
เพื่อนๆดูนะครับดูการทำงานประสิทธิภาพของมันคือ super antioxidant นะครับนี่ครับผม นี่คือเลือดของคุณเนิ่นร่างกายของคุณเนิ่นที่เต็มไปด้วยอนุมูลอิสระเต็มไปหมดเลย พอได้รับครับสารต้านอนุมูลอิสระ super antioxidant ลงไปครับ ไม่ต้องมากครับ สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ น้ำใสขึ้นมา เห็นไหมครับ
ยังกับมายากล
เห็นไหมครับ นี่คือประสิทธิภาพครับประสิทธิภาพของมัน
โมนี่มันทำงานโดยหลักการอะไร
หลักการทำงานของมันนะครับคือในแร่อัลคาไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะปล่อยสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า super antioxidant ได้ครับ
โอ้พี่ผมก็จบฟิสิกส์มานะพี่อธิบายให้เป็นวิทยาศาสตร์หน่อยได้ไหม ให้เข้าใจง่ายๆอ่ะ
อ๋อต้องการฟิสิกส์นะครับจัดให้ครับผม ถ้าในเชิงฟิสิกส์เนี่ยคือแร่อัลคาไลน์เนี่ยนะครับมันจะปล่อยรังสีออกมาที่เรียกว่า far infrared นะครับซึ่งจะปล่อยคลื่นระหว่าง สี่ถึงหนึ่งพัน ไมครอนในช่วงระหว่างคลื่นสิบกว่าไมครอนเนี่ยนะครับมันจะสังเคราะห์ไฟฟ้าอิเล็กตรอนออกมาในน้ำและพอไฟฟ้าอิเล็กตรอนที่อยู่ในน้ำเนี่ย เข้าสู่ร่างกายเรามันจะวิ่งไปกระแทกกับโปรตอนที่เป็นอนุมูลอิสระครับผม
ผมน่ะจบวิศวะไฟฟ้าแล้วมันไปต่อวงจรกันตอนไหน
เรื่องของไฟฟ้านะครับมันก็จะต้องถูกแบ่งให้ชัดเจนเพราะมันจะมีเรื่องของไฟฟ้ากำลังแล้วก็ไฟฟ้าทางชีวภาพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแมกเนติกทางชีวภาพครับ
อืมพอฟังได้
ของนั่น มันธรรมดามีขึ้นมีลงชีวิตอ่ะนะเอาพี่ให้
โอ้ขอบคุณครับพี่
แล้วชีวิตเราจะดีขึ้น
ผมก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ
อันนี้ของผมผมทำเองพี่ชัยยืมมา
ของผม
ของผมเนี่ยเบอร์โทรยังมีอยู่
ผมขายถูกกว่า
ขายเท่าไหร่ครับที่ว่าขายถูก
สามสิบเลย
เอ้า นี่ขายอยู่เท่าไหร่นี่ครับ
แจกฟรีครับ
อ้าวโอเคครับเยี่ยมมาก
นะครับสำหรับภาวะความเครียดที่เกิดได้ในทุกวี่ทุกวันในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมวิธีการแก้ก็ตามที่ได้รับชมกันไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมจากนี้ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยพี่เนิ่นหากระตุ้งกระตังไปใช้หนี้ใช้สินเขานะครับผม
ขายที่ครับขายที่ ไม่เป็นไรขายที่
ขายโทรศัพท์ก่อนดีกว่า
เปิงเปิง ซื้อเพชรเลยจะได้สู้เขาได้
คงจะสุดทางแล้ว ตัวฉันมองไม่เห็นทาง ต้องเลือกอะไรสักอย่างจากนี้ไป แต่ทำไมมันยากเหลือเกินแค่หนทางที่ฉันต้องเดินไป คือข้างในฉันรักเธออยู่
อ่า yeah อ่าอ่าอ่า เขาบอกยิ่งรักมันยิ่งเจ็บ แต่นี่มันเจ็บแทบตาย ถ้าความรักทำคนตาบอด man I'm going blind ทุกอย่างมันมืดมัว
คุกกี้รัน roll หนึ่ง scene สี่ take หนึ่ง
มันมืดจนมองไม่เห็นทาง ในใจนั้นเริ่มกลัว หรือนี่น้ำมันคือลาง ว่าเดินมาสุดทาง สุดทางแล้ว ไม่อาจจะก้าวต่อ ไม่มีสะพานแล้ว หรือเราจะก้าวไป และลืมทุกอย่างที่เคย หรือเราจะหยุดอยู่ตรงนี้ และให้มันจบไปเลย